อันนี้เป็น กล้าฟรีนะฮะจากศูนย์ศึกษายางนาโครงการเราชนะจากสาวและหนุ่มประทายโคราช ใช้โครงการเราชนะของรัฐบาล โดยเป็นการรัฐโอนให้ 4,000 เขาก็แบ่งเงินส่วนนี้เอา มาแลกเป็นต้นไม้มาแลกเป็นกล้านะฮะก็เป็นยางนาเป็น ไม้แดง นะครับอันนี้ก็เป็น ไม้เป็นยางนาที่มีเชื้อเห็ดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเชื้อเห็ดเพาะเราชนะได้ไปฟรีนะครับไม้ทั้งหมดนี้ได้ฟรีนะได้ฟรีตามโครงการเราชนะของรัฐบาล สาวสาวอำเภออะไรนะ อำเภอประทาย เราชนะนะครับ เราชนะจริงๆเราชนะจริงๆนะหนุ่มสาวจากประทายมาแล้วก็เอาไปเผื่อกันนะครับมี เจ๊ท่านหนึ่งก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วก็ไปแบ่งกันนะฮะ นี่ เป็น กล้าไม้ โครงการเราชนะ หมายถึงว่าถ้ามาใครมีเข้าใครได้รับการช่วยเหลือโครงการ ไทยชนะของรัฐบาลเราชนะของรัฐบาลก็มาเอากล้าได้เลยมาเอากล้าได้เลยปกติเนี่ย ตรงนี้เขาต้นละ15 บาท ต้นละ15 บาทอันนี้ออกดอกนะฮะอันนี้ออกดอกแล้วนี่เขาได้ไปฟรีได้ไปฟรีนะครับได้ไปฟรีตามโครงการเราชนะ ส่วนนั้นคนละครึ่งนี่คนละครึ่งนะฮะก็เดี๋ยวก็จ่ายคนละครึ่งนะครับอันนี้เราชนะได้ไปฟรีจากศูนย์ศึกษายางนา ก็ดูดีนะครับ น่าชื่นใจน่าชื่นใจ